เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับ แปลงนี้ติดถนนลาดยางเส้นหลักเลยสวยๆติดถนนถึง2ด้านนะครับ บรรยากาศก็ดีแน่นอนครับใกล้ร้านอาหารด้วย การันตีความบรรยากาศดีได้เลยครับตัวบ้านครับทำเลด้านหน้าถนนลาดยางเส้นใหญ่ สามารถเปิดร้านค้าร้านอาหารขายของชำอู่ซ่อมรถทำธุรกิจได้สบายๆเลยวิวภูเขา ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างเลยครับแปลงนี้ ขายกันด่วนๆแค่ 590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 590,000 บาททำเลดีขนาดนี้ครับแค่ที่ก็คุ้มแล้วครับ พื้นที่ถึง 103 ตารางวาติดถนนเส้นหลักตัวบ้านยังสภาพดีรีโนเวทอยู่อาศัยได้สบายไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ตามนี้เลยครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ด้านข้างมีเพื่อนบ้านครับมีถนนกั้นนะครับตรงนั้นมีถนนกั้น ไม่แออัดแน่นอนครับด้านหน้าติดถนนลาดยางฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงเกษตร วิวภูเขาโฉนดคุดแดง 590,000 บาทครับบ้านพร้อมที่ดิน อยู่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ขายกันด่วนๆนะครับราคาเจ้าของเองเจ้าของขายเอง ราคาดีแน่นอนใกล้โครงการช่างหัวมันนะครับใกล้โครงการช่างหัวมันด้วย ใกล้ทะเลครับอยู่จังหวัด เพชรบุรีครับใกล้กับประจวบใกล้ หัวหินใกล้ชะอำ ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้ครับไปดูก่อนได้เอาไว้เป็นบ้านพักอากาศบ้านพักผ่อนอยากไปเที่ยวก็โอเคครับไม่ไกลมาก แถมได้บรรยากาศเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ